สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำ พัดลมที่เสียใช้งานไม่ได้ และไม่มีแบตเตอรี่ใช้สายชาร์จโดยตรงซ่อมแบบง่ายๆทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ ด้านหลังมอเตอร์เขาระบุไว้ที่ 5 โวลต์นะครับ เราก็จะมาดูขั้นตอนด้านในกันนะครับ ต่อมาเราก็จะแกะ ฝาครอบตรงนี้ออก เราสำรวจปุ่มกดต่างๆก่อนก็ได้นะครับ ว่าเขาใช้งานได้หรือเปล่า ตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จนะครับ หัวไทซีอยู่ด้านหลัง เราก็จะมาหาตำแหน่งที่จะไขน็อตออกนะครับ ตรงนี้เป็นสายห้อย เราไม่ได้ใช้งานนะครับ เราก็ปลดออกไป นะครับ เราก็จะมาดูน็อตที่ยึดอยู่ด้านหลังนี้มีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ เราก็ทำการปลดน็อตออกให้หมดเลยนะครับ ทั้งหมด 6 ตัว อุปกรณ์ที่เราจะซ่อมต่างๆ ถ้ามันเสียเราไม่ควรเอาไปเสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับ เราจะต้อง มาเช็คดูด้านในก่อนนะครับ ถ้ามีการช็อตหรือ ใช้งานไม่ได้ เราก็ต้องมาดู ด้านใน ถ้าเราไปชาร์จเลย มันผิดพลาดได้นะครับ คือมันอาจอันตรายมันช็อตหรือมันดูดก็ได้ แต่ว่าพัดลม DC แบบนี้ ไม่อันตรายนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องตรวจเช็คก่อนนะครับว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรนะครับ ตัวนี้เมื่อเราทำการปลดน็อตออกแล้ว เราจะมาดูด้านในกันนะครับ เนี่ยด้านในก็จะเป็นฝาครอบแบบนี้ แล้วก็จะมี กระจังข้างหน้านะครับ เราก็ต้องปลดออกนะครับ ตรงนี้ เพื่อที่เราจะดูว่า สาเหตุนั้นเป็นอย่างไร เมื่อเราเอาตรงนี้ออกมาแล้ว เราดูด้านในเลยนะครับ เราเช็คใบพัดดูว่ามันติดขัดอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ติดนะครับ ไม่ติดขัดใดๆ เราก็จะมาดูส่วนอื่นก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบ ขาล็อกประกบกันแบบนี้นะครับ นี่เราก็เอาออก แล้วตรงนี้เขาไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะเพื่อนเขาใช้สายชาร์จโดยตรงเสียบเข้าไปเลยผ่านเข้าไปที่วงจร แล้วก็ จ่ายไปที่มอเตอร์นะครับ นี่ไฟเข้ามาแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่าพัดลมเขาไม่ทำงาน เมื่อเราทำการ กดปุ่ม test ดูแล้วก็ไม่ติดนะครับ แต่ไฟมีนะครับ ตัวนี้ไฟจ่ายเข้ามาแล้ว เราจะมาดูกันนะครับว่า เป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นที่วงจรก็ได้นะครับ แต่เราต้อง แกะดูนะครับ ตรงนี้เป็นหัวชาร์จแบบ Type C นะตัวนี้โอเค ก็จะผ่านเข้าไปในวงจรตัวนี้ เราก็ต้องเปิดฝาดูด้วยนะครับ เผื่อสายไฟมันหลุดมันขาดหรือมันช็อตตรงไหนเราก็จะได้เห็นแล้วก็แก้ไขนะครับ นี่เลยลุงตุ้ยก็เปิดหน้ากากตรงนี้ออก ปรากฏว่าด้านในตรงนี้ ไม่ได้มีสายไฟอะไรที่ดูแล้วน่าจะชำรุดอะไรนะครับ เราก็เทสดูตำแหน่งอื่นก่อนนะครับลองเนี่ยหลอดไฟทั้งหมดมันติดนะครับเพื่อนๆแต่ว่า ใบพัดมันไม่หมุน ตรงนี้เมื่อเราเห็น เป้าหมายตรงนี้แล้วเราก็ลองกดปุ่มมันมีหลายปุ่มนะแต่ว่าลุงตุ้ยไม่เห็นมีอุปกรณ์ใดๆมาเสริม ก็คิดว่าใช้งานได้แต่พัดลม แต่ระบบไฟวงจรเขาจ่ายอยู่นะเพื่อนนี่เราลองหมุนดู ไม่ติดเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อมาเราก็ต้องไปดูที่มอเตอร์ใช่ไหมครับ นี่นะ เราก็ทำการ ดึง ใบพัดตรงนี้ออกเลยนะครับเพราะว่า มันน่าจะเห็นสายไฟปรากฏว่า สายไฟมันขาดนะเพื่อนๆหลุดออกมาจากวงจรตรงนี้เลยนี่เห็นไหมครับเพื่อนนี่ อันนี้ลุงตุ้ยให้เห็นเลยนะครับว่าสายมันหลุดมาทั้งสองเส้นเลยนะครับ โอเคเราก็ทำการแงะฝาครอบสายไฟตรงนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อย ประกอบเข้าไปใหม่ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่เลย นะครับเราเอาออกมาเลยนะครับ เนี่ยหัวมันขาดแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ นี่คือสาเหตุ ที่เขาทิ้งนะครับที่มันใช้งานไม่ได้ ต่อมา เราก็จะมาดู จุดที่เราจะนำสายไฟเขากลับเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะมีระบุบอกว่าเป็นขั้วบวกกับขั้วลบตรงนี้ใช่ไหมครับนี่เครื่องหมายบวกกับลบเพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อสายเข้าไปให้ถูกขั้วนะครับ นี่ตรงนี้นะเราเห็นเป้าหมายแล้วนะครับ นี่สายสีแดง คือขั้วบวกนะครับ สายสีดำคือขั้วลบ เราก็ทำการ ปอกปลายสายไฟใส่เนื้อตะกั่วแล้วนำไปบัดกรีเลยนะครับตรงนี้ห้ามผิดพลาดนะเพื่อนๆโอเคก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะนี่อันนี้คือสาเหตุนะครับ ต่อมาเราจะทำการบัดกรีนะ ตรงนี้เราก็ต้องปลดสายไฟตรงนี้ออกก่อนใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำการบัดกรีเพื่อนก็ต้องปิดจมูกด้วยนะครับ นี่เลยเราก็จะหาที่จับ มาวางให้ดีแล้วก็ ทำการใส่เนื้อตะกั่วตรงขั้ว บวกกับขั้วลบตรงนี้ เราอย่าให้เนื้อตะกั่วมารวมกันนะครับเราจะต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะเพื่อนๆใจเย็นๆค่อยๆเติมเนื้อตะกั่วเข้าไป นะครับเพื่อที่เราจะใส่สายไฟเข้าไปแบบง่ายๆต่อมา เราก็จะเอาสายไฟเข้าไปที่เดิมนะครับ แล้วก็นำปลายมาเชื่อมกับ ตัวมอเตอร์นะครับ ขั้วบวกขั้วลบเราวางลงไปก่อนนะครับนี่ เมื่อเราเห็นตำแหน่งขั้วบวกลบแล้วเราก็ทำการบัดกรีเข้าไปให้แข็งแรงนะตรงนี้ เอาให้แน่นเลยนะครับ นี่เลยนี่คือสาเหตุหลักที่มัน พัดลมมันไม่หมุนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมื่อเราต่อสายเข้าไปแล้ว มันจะหมุนหรือเปล่าแบบนี้นะครับ นี่เลย เราก็ทำการบัดกรีเข้าไป ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะเพื่อนๆตรงนี้เอาให้แข็งแรงด้วยนะครับ โอเคเมื่อได้ตรงนี้แล้ว เราก็คว่ำเข้าไปเพื่อที่ให้สายไฟลงไปอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็ใส่ใบพัดเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูนะครับว่า พัดลมเขาจะทำงานหรือเปล่าแบบนี้นะครับ นี่เลย เราก็ประกอบฝาครอบเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ โอเคแล้วเราก็ ทำให้เขาแน่นยึดให้แน่นเลยนะครับตรงนี้มันอาจจะหลวมนิดนึงเพราะว่า รูที่ล็อกตัวเดิมนี้มันหักไปนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราจะต้องยึดให้แน่นด้วยกาวสองหน้าหรือ กาวช้างก็ได้แล้วแต่เราเลยนะเพื่อนๆตรงนี้ โอเคตรงนี้นะ นี่ใส่เข้าไป ต้องใจเย็นๆนะครับตรงนี้นี่กดให้แน่นเพราะว่าถ้าเราทำไม่แน่นเดี๋ยวมันหลุดมันจะไปโดนใบพัดนะครับเวลาเราเปิดพัดลม เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องยึดให้ดีเลยนะครับ มันยังหลวมอยู่เราก็ใส่กาวช้างไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ กดให้แน่นเลยโอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวลุงตุ้ยจะหยอด กาวช้างลงไปก่อนนะครับตรงนี้มันจะมี ขั้ว ที่ยึดตรงนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะใส่ ใบพัดลงไปแล้วลองหมุนดูนะครับ ว่ามันไม่ชนกับขอบ หรือ ภาชนะต่างๆที่มันเลยออกมาเราต้องเทสไฟดูได้เลยนะครับตรงนี้นี่เราก็เสียบไฟเข้าไป นะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิด ชุดของพัดลมก่อนนะครับตรงนี้นะเราดูใบพัดให้เรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่มเลยนะครับอันแรกนี่คือปุ่มพัดลมนะครับปรากฏว่าใช้งานได้นะเพื่อนๆนี่เลยแรงด้วยนะเนี่ยเพื่อนมันมีทั้งหมด3เบอร์นะครับโหแรงมากเลยตามสายตาที่ลุงตุ้ยมองนี่คือ สภาพน่าจะดีนะครับตรงนี้ดีกว่าเอาไปทิ้งเลยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ เรากดครั้งที่4มันก็จะหยุด ตรงนี้เราก็ทำให้มันแข็งแรงอีกนิดนึงเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนมันจะหลุดออกมานะครับ นี่ต่อมา เราก็ทำความสะอาดตรง หน้ากากตรงนี้นะนี่ลุงตุ้ยก็จะใช้น้ำมันเช็ดตรงนี้ออก แล้วก็ประกอบเข้าไปตอนนี้ก็คือเรารู้แล้วว่า มอเตอร์ พัดลมมันไม่หมุนเพราะว่าสายมันหลุดใช่ไหมครับ ตรงนี้นะเมื่อเราทำการ ซ่อม ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมใช่ไหมครับตรงนี้นะ พัดลมตัวนี้ เขาจ่ายไฟตรงมาจากสายชาร์จเลยนะเพื่อนๆไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะนำ หรือเคลื่อนย้ายไปใช้ ตำแหน่งอื่นมันไม่ได้นะเพื่อนๆ เรา จะต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอดใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีของเราที่เราถนัดนะเพื่อนๆลุงตุ้ยก็มีวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่นำแบตเตอรี่มาใช้งานต่างๆมากมายหลากหลายนะครับเป็น DIY นะเพื่อนๆเพื่อนก็ลองไปทำดูนะครับเราจะหาแบตเตอรี่ที่เหมาะสมเอามาใส่แต่โวลต์ต้องไม่เกิน5โวลต์นะครับจะใช้แบตเตอรี่18650ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับต่อมาเราจะทำฐานปิด ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ฐานมันไม่มีใช่ไหมครับ เราจะปิดไปเลยเพื่อที่เราจะวางแบตของเราเข้าไปเราก็ใช้ไม้อัดกระดาษแบบนี้นะ หรือเพื่อนจะใช้เป็นพลาสติกหรือแผ่นอะคริลิกก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่า ลุงตุ้ยมีแผ่นไม้อัดกระดาษแบบนี้ มันก็ง่ายดีเหมือนกันนะครับเมื่อเราทำการตัดแผ่นเรียบร้อยแล้วต่อมาเพื่อนเราจะวางแบตเตอรี่เข้าไป เพื่อนจะใช้ ก้อนเดียวก็ได้หรือ2 3ก้อน4ก้อนก็ได้แล้วแต่เราเลย ลุงตุ้ยจะเอาแบต18650มาลองวางดูมัน วางแล้วมันรู้สึกมันไม่แน่นนะครับมันดูเหมือนกับมันติด ขอบหรือหยักที่มันเกินขึ้นมาเพราะฉะนั้นลุงตุ้ยจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะเพื่อนๆเป็นแบตเตอรี่ที่เอามาจาก โน้ตบุ๊ก หรือพวก คอมเล็กๆอะไรพวกนี้ เป็นของอิเล็กทรอนิกส์นะเพื่อนๆ ตรงนี้มันก็สามารถใช้งานได้นะก็คือ4โวลต์นะครับ นี่เลยลุงตุ้ยก็มีอยู่หลายก้อนลุงตุ้ยซื้อเหมารวมๆมาเนี่ยก้อนหนึ่งก็ประมาณ20 บาทนะเพื่อนๆเป็นของใช้งานแล้วนะเป็นของมือสองแต่ว่าเขาใช้งานได้ดีนะครับตรงนี้ เราก็จะมาหาตำแหน่งวางจริงๆแล้วอ่ะก้อนเดียวก็น่าจะพอแต่ว่าลุงตุ้ยอยากจะให้มันใช้งานได้นานๆเลยนะครับก็คือ2เท่าเพราะฉะนั้นลุงตุ้ยจะใช้เป็น สองก้อนแบบนี้นะนี่เดี๋ยวเราจะหาตำแหน่งที่เราจะวางเข้าไปใช่ไหมครับ ตรงนี้มันวางได้แต่ว่ามันไม่ ดูมันไม่แน่นนะตรงนี้ ลุงตุ้ยจะเอาวางตำแหน่งตรงนี้แล้วกันนะครับนี่มันจะค้ำขอบพอดีเลยแต่ว่า ขอบด้านล่างมือตรงนี้มันไม่มีตัวรับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงตุ้ยจะตัดขอบ แล้วมาแปะไว้เพื่อที่จะรับตรงข้างด้านล่างของแบตนะครับนี่ลุงตุ้ยก็จะเอาไม้อัด มาวางตรงนี้นะติดด้วยกาวสองหน้าเข้าไปแบบนี้นะครับ หรือเพื่อนจะใช้วิธีอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้แบตเตอรี่เราวางได้เสถียรนะครับวางได้ตรงแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับลุงตุ้ยก็จะใช้กาวสองหน้าติดแบบนี้นะ แล้วก็วางลงไปในตำแหน่งที่ พอดีมันจะเท่ากับด้านบนเลยใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวเราลองวางแบตดูนะครับเนี่ยเพื่อนมันก็ประมาณอย่างนี้เลยนะเนี่ย โอเคแล้วเราก็หาวิธียึดให้แน่นเลยนะครับ ต่อมา เราจะมาทำการต่อแบบขนานนะเพื่อนๆตรงนี้ เราอย่าให้โวลต์มันมากนะครับเราต้องใช้โวลต์เดิมของเขาคือ4โวลต์ใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ย ความจุของเขาเยอะนะเพื่อน 3,000 มิลลิแอมเลยนะครับ ลุงตุ้ยก็จะใช้ตัวนี้ ต่อขั้วให้ถูกเราต้องวัดให้ดีนะเพื่อนขั้วบวกขั้วลบ เราทำการบัดกรีเข้าไปใส่สายไฟใหม่เข้าไปเลยนะครับแล้วเราก็เอาไปขนานกัน เป็น2ก้อนแบบนี้นะ นี่อย่างที่ลุงตุ้ยบอกใช้ก้อนเดียวก็ได้นะครับก็ได้แต่ว่าถ้า2ก้อนก็จะใช้งานได้นานขึ้นเลยนะครับตรงนี้ นี่เราวางให้ดีกะระยะ ให้พอดีกับตำแหน่งที่เราตัดไม้อัดไปวางเมื่อกี้นะครับใช้ความยาวเท่าไหร่เราก็ลองวัดดูแบบนี้นะ ตรงนี้มันมีไฟอยู่แล้วนะเพื่อนเมื่อกี้เราวัดได้ตั้ง4โวลต์ใช่ไหมครับ ตรงนี้อย่าให้สายเขาชนกันนะครับ เราก็ทำการบัดกรีขั้วให้ถูกต้องแล้วเราก็เสริมสายไฟไป ขั้วละ1เส้นใช่ไหมครับ ตรงนี้ขั้วบวก มันมีเดิมอยู่แล้วเราก็พันเข้าไปเพิ่มเข้าไปอีก1สายแล้วก็เอาไปบัดกรีที่ขั้วนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะนี่เราก็บัดกรีให้แข็งแรงเลยนะตรงนี้ โอเค ต่อมาขั้วลบใช่ไหมครับ ขั้วลบสีดำ เราก็เอาสายสีดำของอีกก้อนหนึ่งมาใส่ เราก็เพิ่มสายไฟเข้าไปอีก1เส้นใช่ไหมครับตรงนี้นะ นี่ ปลายสายมันก็จะมี2เส้นใช่ไหมครับเป็นขั้วบวกกับขั้วลบขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปจ้ำที่หัวชาร์จ ไทซีที่มีเดิมอยู่แล้วใช่ไหมครับตรงนี้ โอเคตรงนี้เพื่อนก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า ตรงสีแดงๆด้านในตรงนี้มันเป็น BMS อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยเวลาแบตเขาเต็มเขาก็จะตัดเองนะครับ นี่ตรงนี้เราก็ทำการบัดกรีเข้าไปให้แข็งแรงก็จะมีปลายสายขึ้นมาแบบนี้2อันนะครับ ต่อมา เราจะวางกาว2หน้าเข้าไปตรงนี้ลุงตุ้ยตัดสั้นไปนิดนึงก็ขอเสริมสักหน่อยนึงนะครับ นี่เลย เอาให้เต็มตรงนี้นะครับเพื่อที่เวลาเราวาง แบตเตอรี่ลงไปเนี่ย มันจะยึดแน่นแล้วเราก็ใส่กาวร้อนเข้าไปตรงนี้นะครับให้แข็งแรงแล้วก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะเพื่อนๆนี่ง่ายนิดเดียวเลยนะครับ ตรงนี้ เพื่อนก็ลองหาวิธีเอาเพื่อนจะใช้แบตเตอรี่18650ก้อนเดียวก็ได้นะครับเราก็หาตำแหน่งวางตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเจาะ ใช้สว่านจิ๋วตรงนี้เจาะรูใส่สายไฟขึ้นมา2เส้นใช่ไหมครับเป็นขั้วบวกกับขั้วลบ นี่เราก็ใส่สายลงไปตรงปลายอย่าเพิ่งไปตัด อย่าเพิ่งไปปอกปลายสายนะเพื่อนเผื่อมันชนกันนะครับ เนี่ยเราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ดึงขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะนี่เห็นไหมครับ เราก็มาปอกทีหลังตรงนี้นะ อันนี้มันมีไฟแล้วนะเพื่อนเราอย่าให้เขาชนกันนะครับ นี่ บวกลบเราทำทีละเส้นเลยเอาไปใส่ก่อนนะครับถ้าเราตัดพร้อมกัน2เส้นเดี๋ยวมันชนกันนะครับเพื่อนๆนี่เราก็เอาไปใส่ที่ หัวชาร์จของไทซีเลยนะครับอันนี้ของเดิมนะหัวชาร์จตัวนี้ โอเคเราก็ต่อบวกลบให้ถูกขั้วแค่นั้นเองนะครับ นี่ต่อมาเราลองเปิดดูเห็นไหมเพื่อน แรงมากเลยนะครับนี่ เปิดได้3เบอร์นะ ตรงนี้ไฟปุ่มที่2ไม่รู้ไฟเป็นสัญญาณอะไรมันไม่มีอุปกรณ์เข้ามาเลยไม่แน่ใจก็เลย ทำเฉพาะแบตเตอรี่ก็พอเปิดปิดก็ได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนเห็นไหมพัดลมก็ใช้งานได้เนี่ยเพื่อนเห็นอย่างเงี้ยมันแรง ลูกสัมผัสได้เลยนะครับว่ามันแรงมากๆแบบนี้เลยเราก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะเพื่อนๆมีอะไรแกะออกมาเราก็ใส่เข้าไปวางตำแหน่งให้ถูกต้องแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการประกอบเข้าไปเหมือนเดิมเอาวางลงไปตามโครงเขาเดิมเลยนะครับนี่ กดลงไปให้ตรงล็อกแบบนี้นะ ขอบตรงนี้มันก็จะมาล็อกกับขอบ ฐานด้านขาวๆตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องครอบให้เขาประกบกันแบบนี้นะแล้วก็กดให้แน่นมันก็จะ ยึดกันไปในตัวเลยนะครับนี่เห็นไหมนี่เพื่อนตรงนี้ก็เป็นที่ชาร์จนะโอเคเมื่อได้ตรงนี้แล้วเราก็ปรับตำแหน่งให้ดีนะครับอย่าให้สายไฟไปทับกันนะครับ ถ้ามันไปโดนขอบเดี๋ยวมันขาดแล้วมันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับเมื่อเสร็จตรงนี้แล้วเราก็ใส่น็อตยึด ให้แข็งแรงเลยนะเพื่อนๆตรงนี้มี6ตัวเราก็ใส่ให้ครบเลยนะครับระหว่างที่เราทำตรงนี้เราก็สำรวจสายไฟไปด้วยนะเพื่อน เผื่อว่ามันไปกดทับกันมันจะขาดนะครับ โอเค เห็นไหมเพื่อนง่ายนิดเดียวเลยต่อไปนี้เราก็จะมีพัดลมใช้เคลื่อนที่ได้ย้ายไปตรงไหนก็ได้นะเพื่อนๆ เราไม่ต้องเสียบกับปลั๊กอยู่กับที่แบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าแบตหมดเราก็นำมาชาร์จที่ฐานที่สายชาร์จตรงนี้เลยนะครับ แต่ลุงตุ้ยรับประกันได้เลยนะครับว่าใช้งานได้นานมากแน่นอนเลยนะครับเพราะว่า แบตลิเธียมโพลิเมอร์ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็เท่ากับ2เท่ากับแบตเตอรี่ที่ใช้ปกตินะครับ แต่โวลต์ต้องไม่เกิน4โวลต์นะเพื่อนอย่าไปเอา 6-7 โวลต์มาใช้ไม่ได้นะครับ แต่แอมป์เยอะยิ่งเยอะยิ่งดีนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับประกอบลงไปก็เสร็จเรียบร้อยเหลือด้านล่างตรงนี้ เราก็ เอาวางทับแบบนี้นะเพื่อนเดี๋ยวเราจะใช้ ปืนกาวยิงรอบๆติดเอาไว้ เพื่อที่เวลาเราจะแก้ไขงานเราก็จะทำได้ง่ายๆแบบนี้นะลุงตุ้ยก็จะติดเข้าไปแบบนี้ นะครับนี่เลยก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะทำแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากเลยเอาใช้งานได้แล้วก็แข็งแรงด้วยก็โอเคนะครับตรงนี้เห็นไหมครับเสร็จแล้วตรงนี้ฐาน เพื่อนจะใส่เป็นยางรองก็ได้นะครับเป็นขายางเนี่ยตรงนี้ลองกดดูนะครับยังใช้งานได้อยู่มี3เบอร์นะตรงนี้ เวลาแบตหมดเราก็ชาร์จแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ สำเร็จ เป็นอันใช้ได้เลยนะครับเราก็มีลูกเล่นนิดนึงลุงตุ้ยก็เอานาฬิกาตรงนี้ ที่มันเป็นฐานใหญ่ๆตรงนี้เอามาวางแปะลงไปตรงนี้นะครับเพื่อที่เราก็จะดูนาฬิกาไปด้วยนะครับ นี่เลยหรือเพื่อนจะเอาอย่างอื่นมาวางก็ได้นะครับเป็นโคมไฟหรืออะไรก็แล้วแต่เรานะตรงนี้เพื่อนนี่เห็นไหมครับ หัวชาร์จต้องเป็นไทซี ต่อไปเราก็ไม่ต้องชาร์จ วางกับที่แล้วนะครับเราสามารถจะเคลื่อนย้ายไปวางตรงอื่นก็ได้ที่เราใช้งานนะครับ นี่ก็จะออกมาประมาณแบบนี้เลยนะง่ายๆนิดเดียวเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับไม่ต้องทิ้งเลยใช้งานได้ดีสะดวกแล้วก็เหมาะ กับ ตำแหน่งที่เราจะเอาไปวางนะครับส่วนหน้าปัดก็ปรับขึ้นลงได้แบบนี้นะครับ โอเค นี่เลยแรงนะเดี๋ยวลุงตุ้ยจะเอากระดาษให้เพื่อนเห็นว่ามันแรงแค่ไหนนะครับนี่เพื่อนเห็นไหมครับ เรามีพัดลมใช้แบบ มันจะไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะเราก็ใช้งานของเราไปอันนี้เป็นแนวทางนะเพื่อนๆเผื่อเพื่อนมีพัดลมแบบนี้ก็ลองทำตามที่ลุงตุ้ยแนะนำตรงนี้นะครับแบ่งปันกันนะเพื่อนๆโอเคคลิปนี้ ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีมีความสำเร็จในครอบครัวคิดทำสิ่งใดก็สมใจปรารถนาทุกประการนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ